ถ้าเราจะยืนอยู่ณจุดเดิมโดยที่ไม่ทำอะไรเลย แล้วรอดู result กับ Data ที่เราเคยมี นะครับผลที่ได้มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น ศึกษาเครื่องมือโดยละเอียดนะครับ โดยเข้าใจถึงจุดอ่อนจุดแข็งอันนี้นะครับไฮไลท์เลย แหล่งอ้างอิงนะครับของผู้ที่ใช้แล้วต่างๆอย่าคิดว่าจะนำมาใช้ง่ายๆโดยเลือกให้เหมาะสมกับเวลานะครับเพราะฉะนั้น ในการเลือก tool ที่จะนำไปปฏิบัตินะครับ เลือก tool ที่ เราศึกษาและมีความเข้าใจ อย่างเช่นเราจะเลือกไคเซนมาจับ เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการลด ของเสียนะครับเราก็ต้องดูว่าไคเซนสอดคล้องไหม นิยามคำว่าไคเซนเนี่ยเราเข้าใจหรือยัง นะครับ นิยามคำว่าไคเซนเข้าใจหรือยังนะครับ จุดข้อมูลที่จะนำมาวิเคราะห์ในรูปแบบของไคเซนนั้นเนี่ย การอ้างอิงจากมาตรฐานแล้วสิ่งที่จะ ประสบความสำเร็จที่ได้เรารู้หรือยังว่ามันจะวัดออกมาในรูปแบบไหน นะครับในเรื่องสำคัญ เพิ่มเติมนิดนึงอย่างไคเซนนะ คนก็จะบอกว่าเจอปัญหาทำไคเซนทำไคเซนแล้วรู้ไหมว่าไคเซนมันคืออะไร นะครับ ไคเซนมันคือเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ความแตกต่างของมาตรฐานกับ actual นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ standard กับ actual มีความแตกต่าง gap ตรงนั้นที่ใช้ analysis เอาไปทำไคเซน นะครับเพราะไคเซนมีจุดมุ่งหมาย2อย่าง 1 แก้ไขปรับปรุงเป้าหมาย 2 แก้ไขปรับปรุงเรื่อง standard ถ้าเกิดคำนิยามของไคเซนไม่ได้ถูกเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เครื่องมือที่จะนำไปใช้ในการแก้ปัญหาถือว่าอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเรื่องสำคัญ นะครับ อันนี้เรื่องสำคัญนะศึกษาเครื่องมือให้ละเอียด นะครับใช้เครื่องมือในความสำเร็จระยะยาวนะครับอันนี้ที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือว่า มอง long term นะครับอย่ามองระยะสั้นนะครับ ถ้ามองระยะสั้น นำไปใช้นะครับ มันจะไม่ประสบความสำเร็จ อย่างเช่นถ้าจะบอกว่าเอาไคเซนไปจับ เข้าใจละนะครับว่าไคเซนคือการวิเคราะห์ standard deviation แต่ว่าเมื่อทำไคเซนเสร็จแล้ว เครื่องมือตัวนั้นจะทำยังไงต่อ นะครับถ้ายังคิดไม่ออกถ้าเป็นการใช้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวถือว่า กลยุทธ์ในการลดต้นทุนเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนนั้นไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ หลังจากได้ไคเซนเสร็จแล้ว วิเคราะห์ standard deviation ในการทำงานทุกหน่วยและเอา PDCA มาจับนะครับ เพราะ PDCA เป็นเครื่องมือ ที่ใช้ในการ ดูพัฒนาการของความสำเร็จของไคเซน นะครับเราก็เอาทำไคเซนเสร็จเอา PDCA ไปจับ ทำอย่างต่อเนื่องไหม นะครับ แล้วมันเหมาะสมไหมเหมาะสมวัดเท่าไหร่ PDCA ก็วัดตอน action นะครับ แล้วก็ไปปรับไปประยุกต์ตอน action done ก็คือตอนที่จะไป P ใหม่ ก็คือ standard deviation มันต่างกันเท่าไหร่นะครับ ผลที่ได้สอดคล้องไม่สอดคล้องเอาไป adjust นี่คือวิธีการนำเครื่องมือมาใช้นะครับ คือถ้าเราไม่ได้วิเคราะห์ในตั้งแต่ต้นในการที่จะ select เรื่อง tool ที่เหมาะสม ไม่รู้จุดอ่อนจุดแข็งนะครับ ไม่รู้พัฒนาการของ tool นะครับ จะมองว่า sustainable ไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ อันนี้ยืนยันนะครับ เพราะการลดต้นทุนมันมีที่มาคือต้องกำไรไปจัดความสูญเปล่าที่เกิดขึ้นถาวรนะครับ แล้วก็ต้นทุนแฝงที่เกิดขึ้นถาวรนี้หมายความว่า เมื่อครั้ง standard มันมี deviation เมื่อเริ่มที่เราปรับทำ Kaizen PDCA สอดคล้องกันเสร็จสรรพเรียบร้อย gap ยังเกิดขึ้น แสดงว่า engineering gap เราเกิดขึ้น เหมือนที่บอก ก็คือไปเช็คกับ prototype นะครับ ถ้าเป็น process ถ้าเช็คกับ prototype ปรากฏว่า standard deviation เกิดขึ้นทำ Kaizen maintain ด้วย PDCA จากองค์กรมีความเข้าใจทั้งระบบแล้วเนี่ย ปรากฏว่า standard นั้นมันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับ prototype นะครับ ก็ adjust standard adjust standard ก็ได้ new target แค่นั้นเองนะครับ แต่กว่าจะได้มาตรงนี้ต้องเข้าใจจริง ๆ นะครับ ในวิธีการปรับเนื่องจากว่า operator ในระดับล่างการที่จะให้เขาเข้าใจใน concept เหล่านี้จริง ๆ มันต้องอ้างอิงที่มาหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ระยะเวลาความเหมาะสมและการประยุกต์คือสาระสำคัญนะครับนี่ให้แนวคิดในการพิจารณาเกี่ยวกับเทคนิคที่จะนำมาใช้นะครับ อย่างเช่นว่าทั้งเรื่องความรู้การวัดแล้วก็ Data ต่างๆ อย่างการกลั่นกรอง Data เราแน่นอนอยู่แล้ว การ select data มาใช้เกี่ยวกับเรื่องความสำคัญ Basic เรารู้กันอยู่ Pareto เป็นตัวกลั่นกรอง แต่ความหมายของ Pareto เป็นตัวกลั่นกรอง หลังจากได้ข้อมูลมาแล้ว เราจะวิเคราะห์จาก Pareto ด้วยวิธีการไหน อันนั้นคือสาระสำคัญนะครับ ที่สุดท้ายก็คือตัวไหนสำคัญ เอาตัวไหนไปจับนะครับ อย่างเช่นมีเป้าหมายจะเอา Quality ไปจับ เพราะฉะนั้นถ้าวิเคราะห์ Pareto มาแล้ว ผลกระทบด้าน Quality ปรากฏว่า Data ใหญ่มากแต่ Quality Effect น้อย เราก็ delete ทิ้งไปนะครับ นี่คือวิธีการเลือกนะครับ ก็เอาของจริงมาจับนะครับ แล้วก็จะได้ result ที่เราอยากจะให้เป็นนะครับหัวใจสำคัญของกลยุทธ์นะครับ ก็ตั้งแต่ผู้บริหารเลยนะครับ ทั้งวิสัยทัศน์นโยบายชัดเจนนะครับ การมีส่วนร่วมของทุกๆองค์กรภายในนะครับ จิตสำนึกภายในการรับรู้นะครับ มีเป้าหมายร่วมกันนะครับ มุ่งเน้นข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องความสำคัญแก่กระบวนการนะครับ แล้วก็เครื่องมือความคิดความถูกต้องนะครับ ก่อนที่จะมาถึงผู้บริหารตรงนี้เป็นสาระสำคัญนะครับ คือมันลึกซึ้งเข้าไปถึงขั้นที่ จิตวิญญาณของคนทำงานที่จะเอา tool เหล่านี้มาใช้ อาจารย์สอนโมโนซุกุรินะครับให้กับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน นะครับที่อาจารย์ไปเรียนมาแล้วก็สร้างหลักสูตรมากับเบสโตน ที่สิงคโปร์นะครับ โดยโมโนซุกุริเนี่ย แม้กระทั่งตัวอาจารย์เองที่ อายุอานามเมื่อประมาณปี 15 นี่เกือบประมาณสัก ก็ประมาณ 47 48 ไปเรียนโมโนซุกุริอยู่ที่นาโกย่าอยู่ประมาณปีหนึ่งนะครับ คือการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งในการเลือกอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ มันเกิดจากปรัชญาในตัวเรานะครับ ทักษะความสามารถความรู้ในตัวเรา เพราะฉะนั้น การให้ เครื่องไม้เครื่องมือประเภทไหนจะให้เขาใช้ต้องไปดูด้วยว่า background หรือ basic เกี่ยวกับเรื่องความรู้ความรักความชอบความถนัดเนี่ยต้องไปศึกษาของคนที่เขาจะนำไปใช้ดีๆ นะครับส่วนหนึ่งต้องบอกว่า แอปพลิเคชันหรือการนำไปประยุกต์ failure เนี่ยมันเกิดจากคนใช้งานนะครับ คือคนที่เขาไม่ได้มีความรู้ที่แท้จริง นะครับแล้วก็ไม่มีจิตวิญญาณในการรักและก็ที่จะเรียนรู้ ถ้าข้อมูลไหนต้องการวัดแค่นำมาโพสต์นะครับ มันก็ไม่ได้ประโยชน์สำหรับการที่จะนำมาใช้ แต่ข้อมูลไหนที่นำมาโพสต์นำมาวิเคราะห์และเป็น Data ที่มีความสำคัญ แล้วก็ทุกคนก็สามารถเข้าถึง แล้วก็ใส่ใจในตัวเลขความผันแปรที่เกิดขึ้นนะ จุดนั้นก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นคอร์สทั้งหมดเนี่ย ต้องทุกคนมีส่วนร่วมนะครับยืนยันว่าทุกคนมีส่วนร่วม กิจกรรมทุกอย่างการมีส่วนร่วมไม่ได้บอกแค่ว่า ไปร่วมยืนเข้าแถวกับเขาเพื่อให้เขาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องคอร์สเกี่ยวกับเรื่องไว้อันนั้นอาจจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะครับอาจจะไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่ว่าสิ่งที่จะ support เกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนให้เกิด motivation นั้นเนี่ย คือเรื่องสำคัญนะครับ motivation จะสร้างด้วยแบบไหนทฤษฎีหลักการมีเยอะแยะนะครับ มุ่งเน้นข้อตกลงและให้ความสำคัญแก่กระบวนการ นะครับเนี่ยมีเครื่องมือและแนวความคิดที่ถูกต้อง ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ที่มีการพัฒนาอยู่เสมอเนี่ย PDCA อยู่แล้วครับ คือในวง กรอบของคอร์สเนี่ย ทุกอย่างอยู่ภายใต้ PDCA ลองไปศึกษาดูว่า PDCA ที่แท้จริงปรัชญา PDCA ของ Deming Edward Deming คืออะไรนะครับ